App อันไหนที่รู้สึกว่ามันจึ้งที่สุด
อืม
3 ชนชาติหรือ 3 ประเทศที่เราว่าจึ้ง
ความรักที่แบบไม่มีวันลืมเลย
แล้วก็แบบขอมือฉันแกแล้วก็ลุกขึ้นมาเต้นกลางแบบกลางฟลอร์นะ
จากกับคนเนี้ยก็มีคำถามว่า What I did to you to deserve to be treated like this all the time กลับมาแล้วนะคะกับช่อง meenamalist Channel วันนี้นะคะเราก็จะมีคอนเทนต์ที่แตกต่างออกไปจากทุกคอนเทนต์เพราะวันนี้เราจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่าแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ dating app ต่างๆ ที่ประเทศอเมริกา เป็นยังไงบ้าง และวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมีแขกรับเชิญที่เป็น expert ในการใช้ dating app ไม่ว่าจะประเทศไทยอังกฤษ อเมริกาเดทมาแล้วเจ็ดย่านน้ำนั่นก็คือ พี่พาค่ะ
พี่พานะคะแต่ชื่อในวงการชื่อชัญญาค่ะ
วงการ dating ชื่อสัญญานะ โอเค ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มหาลัยก็เลยรู้หมด เออ
<laughs> นั่นเอง
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็คำถามแรกก็คือ dating app อันไหนที่รู้สึกว่ามันจึ้งที่สุด
อืม ก็สำหรับเรานะเราเล่นประมาณ3แอปก็คือจะมีแบบ Tinder นี่ยอดนิยมใครไม่รู้จักไม่ได้แล้วกับ Hinge ก็
อืม
Happn อ๋ออีกแอปหนึ่งอะไรนะ Bubble อะไรอย่างเงี้ยเออ
เล่า Happn ได้ไหมพอไม่รู้จักเพราะว่าอย่างอื่นอะใช้มาหมดแล้ว
Happn เหรอ Happn มันเหมือนเวลาเราไปเจอ
อืม
คนคนเนี้ยใช่ไหมเราก็ กดถูกใจปัดซ้ายปัดขวาแต่เขาก็จะบอกเราด้วยอะว่าแบบ เราอะ pass กันกี่ครั้งอารมณ์เหมือนแบบเฮ้ยเราเดินผ่านกันเราใกล้กันในระยะ
อืม
distance ที่เราอะแบบ กำหนดไว้อะไรเงี้ยเราอะผ่านกันในระยะนั้นนะกี่ครั้งอะไรเงี้ยในแอปเนี้ยก็จะบอกประมาณนี้สำหรับเรานะแอปที่เรายังไม่ลบทุกวันนี้ก็จะมีแค่Tinder
อืม อืม
กับ Happn นั่นเอง
อันไหนได้ผู้ชายเยอะสุด
ก็ต้อง Tinder อยู่แล้วป่ะ <laughs> เหมือนมันเป็นแอป popular เป็นแอปยอดนิยมอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบ
เออ
เหมือนเอาจริงๆนะเราคิดว่าผู้ชายคนอื่นอะที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือประเทศอื่นๆอะไรเงี้ยก็เขาก็ไม่ได้มีแอปเดียวหรอกในมือถืออะแอปหาคู่น่าจะมีแบบหลายๆแอปเหมือนกันอะไรเงี้ยเออแต่ก็คงเป็น
อืม
Tinder อะสำหรับเราเราว่าแบบเออ Tinder มันเล่นง่ายสุดแล้วอะเหมือนเล่นมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็จะแค่ปัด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 เจอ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 อ่าแล้ว
อืม
your turn your turn สำหรับมีนาว่าไงแอปไหน
มีนาไม่ได้เดทมานานแล้วไม่ได้เล่นแอปแล้วตอนนี้แต่ว่าสมัยที่เล่นแอปอะก็ต้องบอกว่า เล่นมาเยอะมาก CMB เพราะว่าตอนนั้นชอบ Asian ก็เล่น CMB Coffee Meet Bagel แล้วก็ Hinge แล้วก็ Tinder ถ้าชอบสุดอะชอบ
อื ม
Hinge พอรู้สึกว่าแบบมันสามารถเขียนคำถามได้ว่าแบบ
อืม
แล้วเขาบางคนเขาไม่ได้มา
ใช่
react ที่รูปเราเขามา react ที่คำถามนึกออกปะ
ใช่ใช่
แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันเหมือนมีบทสนทนามากกว่าแล้วเอาจริงๆอะ ตอนเล่น Hinge อะเพื่อนสนิทอะไอพวกไอไม้ไอโจอะไรเงี้ยก็คือได้จาก Hinge แล้วก็เป็นเพื่อนกันจนถึงวันนี้
โอ
hang out กันแบ้บสนิทกับพ่อแม่สนิททุกอย่างแต่เป็นเพื่อนกันอะคือมันค่อนข้างแบบ quality แต่ว่า Tinder อะ ก็จะเป็นที่แบบเดทผู้ชายเยอะสุด
มันทั่วถึงเออ
เออแต่ว่าถ้าเกิด Hinge ก็จะเป็นแอปที่คุยกับผู้ชายเยอะสุด ถ้าชอบสุดก็
อืม
Hinge แน่นอนจ้ะ
อืมใช่
อืม ข้อต่อไปนะคะ list อันดับผู้ชาย3ชนชาติหรือ3ประเทศที่เราว่าจึ้งจากแอปหาคู่
เราเหรอสำหรับเราว่า ประเทศอังกฤษคือเราให้อันดับหนึ่งเลยคือเขาจะมีความแบบ ความสุภาพเออสุภาพเรียบร้อยเขาก็จะใช้เวลา
Gentleman
ในการเขาจะ take time ในการ chatting กับเราก่อนสักพักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะชวนเราไปเดทอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แล้วเขาก็จะแบบ ยังไงเดียวพูดจาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือเวลาเราจะยกตัวอย่างสถานการณ์อย่างเช่นเราไปเดทกับเขาใช่ไหมเราทำช้อนตกแล้วเราแบบเหมือนอุทานอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออชิดอะไรอย่างงี้แต่เขาแบบไม่เอาไม่พูดคำนี้โอ้โหกู อันนี้จึ้งจริงแล้วก็ประเทศที่สองยกให้ ก็แถบแถบยุโรปอะเนาะเหมือนกัน เป็นอิตาลีละกันอืม
ของชอบแหละ
อืมเขาจะสวีทนะประเทศเนี้ยจริงๆแต่เขาก็เจ้าชู้นิดหน่อยคงไม่นิด
ที่สุด อืม ไม่นิดหน่อยกู เอาหัวเป็นประกันไม่มีคำว่านิดหน่อยกับผู้ชายอิตาลี
<laughs> อุ๊ยอย่าไปจัดเขา
กูไม่ได้จัดกูใช้จากประสบการณ์
เฮ้ยอันนี้จากเออจากเรานะจากเราเออใช่ใช่เราอะคนอื่นอาจจะแบบเป็นประเทศอื่นก็ได้อะไรเงี้ย
จากประสบการณ์จากประสบการณ์จริงอันนี้จริง เออ ใช่
ส่วนแบบสุดท้ายก็ต้องยกให้อเมริกาค่ะเพราะว่าเรา live in here นะคะ อืม แต่อเมริกาแบบอเมริกันเขาจะรีบเนาะเขาจะเป็น ผู้ชายที่รีบๆอะอารมณ์เหมือนแบบว่า match วันนี้อยากเจอคืนนี้ <laughs> match วันนี้อยากเจอพรุ่งนี้คือแบบไม่
อื ม
chatting เลยไม่ค่อยจะเป็น
อืม
time แบบ
อืม
ในการ
คุ ย
get to know เท่าไหร่เออเรียนรู้กันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออแต่
อืม
กูก็ไปค่ะ <laughs> เออใครถูกใจก็ไปค่ะแค่นั้นเองไปเดทเด้อ
ก็ไปอ่ะเออ เออแบบ อืม
<laughs> อ่ะเราอยู่อะอยู่
อันดับหนึ่งอ่ะต้องให้กับ
เมกัน
ไม่ Canadian
อื
เออเพราะว่าแบบ
ม
อ่ะก็คือตอนนั้นนะไปเที่ยวนิวยอร์กไปหาเพื่อนแล้วก็แบบ ก็ไม่ได้ตั้งใจไปเดทแต่ว่าเออเขาทักมาพอดีแล้วเขาก็แบบเป็นพ่อหนุ่มสุภาพโรแมนติกน่ารักไม่แบบไม่
อืม
touchy อ่ะนึกออกปะคือมีความแบบครึ่งอังกฤษครึ่งอเมริกัน
อืม
เราด้วยความที่ต้องอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ชายคนนั้นนะผู้ชายคนนั้นเขาเป็น แบบ French speaker French speaker ก็คือต้องบอกว่าแคนาดาอย่างเงี้ยมันจะมี part ที่เขาพูดแต่ภาษาฝรั่งเศสซึ่งแบบมาคนเขามาจากฝรั่งเศสใช่ปะเขาก็จะมีความโรแมนติกมากๆแล้วที่ชอบไปมากกว่านั้นคือเขาแบบสอนการแบบพูดภาษาฝรั่งเศสในการเรียกชื่อไวน์อะ ต่างๆแล้วมันแบบ มันโรแมนติกมันเป็นเดทที่โรแมนติกมากๆแล้วก็แบบ ได้แค่กอดคือแบบ
เดทมีสาระ
เดทแบบมีสาระแล้วก็คุยกันแบบเรามากไปกว่านั้นคือนางใช้ black card คือแบบ I love it มากๆ แต่เขาจะมีความอบอุ่นนะ
<laughs>
แต่เขาก็จะมีความเป็นอเมริกันและอังกฤษมันครึ่งหนึ่งอ่ะมันกำลังแบบ good mixer อ่ะเออมันกำลังแบบ
กำลังดี
แต่ไม่ได้ <laughs> นก ส่วนอันดับสอง
อันดับสอง
อันดับสองก็ต้องให้เมกันเพราะว่าอยู่ที่นี่มานานมากก็เดทเมกันเยอะมากแล้วก็ชอบเมกันเอาจริงๆชอบเมกันนะส่วนตัวเราอะเรารู้สึกว่าแบบการแบบคุยกันเลยไป hang out เลยอะเราชอบแบบนี้มากกว่าเราไม่ชอบ chatting เพราะว่าเหมือนพอโตขึ้นอะ แบบการ chatting อะมันคือเหมือนสมัยตอนสำหรับเรานะคือแบบเรารู้สึกว่าแชทกันไปกันมาเราเมื่อไหร่จะเจอวะเราแบบเราถ้าสมมติว่าไปเจอตัวจริงแล้วมันแบบต่างคนต่างไม่คุยอะมันจะแบบเสียเวลาแชทเออก็คือแบบพวกอเมริกันเขาจะเออให้ไปเจอเลยอะให้รู้ว่าเป็นไงชอบก็ไปต่อไม่ชอบก็
อืม awkward เนาะเออ
bye แค่นั้นอะ
อืม
เออมันก็คือเป็น culture อเมริกันที่แบบเออก็ถ้าไม่ใช่ก็จะต้องเสียเวลาแหมคือแบบอีพวกที่ทำเสียเวลาเนี่ยน่าตีมากเอาจริง
อืม น่าหยิกอะ
ใช่น่าหยิก
เราไม่ชอบ
ใช่เราเรื่องอเมริกันแชร์เนี่ยเออนี่มันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าที่ผ่านมาเคยโดนไม่กี่ครั้งแต่ว่าก็ไม่ได้แบบคิดมากกับเรื่องแบบนี้แต่ก็เดทอเมริกันแต่ไม่เคยมีแฟนอเมริกันเลยอะแต่เดทเยอะมากกับคนอเมริกัน
แล้วมีแฟนเป็นประเทศอะไรอ่ะ
ไม่มีโสด ไม่พูดเรื่องนี้ และชาติที่สามนะคะ Taiwanese Oh my god แบบ คือต้องบอกว่า Taiwanese ที่เราชอบก็จะต้องเป็นแบบ ABC American born Chinese American born Taiwanese ก็คือเป็นคนจีนหรือคนไต้หวันที่เขาแบบเกิดที่นี่โตที่นี่เขาจะมีความเป็น
อืม
American culture แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็จะมีความเป็น Asian เว้ย
เออเขาเราเข้าใจนะเข้าใจ Asian อ่ะ
เรา แล้วมันดีมากเพราะว่าคือชอบกินอาหารเอเชีย คือไม่กินอาหารฝรั่งนี่อยู่มาจาก5 ปีแล้วก็คือยังไม่ชอบอาหารฝรั่งอยู่ดี แล้วเขาก็จะรู้ว่าเราอะรู้สึกยังไงถ้าพูดแบบนี้คือบางทีฝรั่งอะพูดกับเราบางเขาเป็นคนตรงๆนึกออกปะแล้วบางทีเขาเจอเรากับเขามันไม่ match แต่แบบพอคุยกับพวกแบบ Asian American เนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบ mix better อะเหมือนเขาเข้าใจเรามากกว่าเขาเข้าใจว่าเราต้องการอะไรเขาเข้าใจว่าถ้าสื่อแบบนี้หมายความว่าไง
อืม
เอออย่างเงี้ยมากกว่า
อือหือ
เออแล้วก็รู้สึกว่าผู้ชายไต้หวันอะเป็นผู้ชายที่โคตรอบอุ่นเลย แม่งไปเดทแต่ละครั้งรู้สึกแบบ happy มากๆอะไหนพูดเรื่อง dating มาเยอะแล้ว
อืม
แชร์แบบ ผู้ชายคนไหนที่ไปเดทหรือว่าเคยคบกันหรือความรักที่แบบไม่มีวันลืมเลย
ที่เรารู้สึกว่าประทับใจที่สุดแล้วแบบ take time ด้วยกันนานที่สุดก็จะเป็นอิตาลี
อืม
อืมเราชอบ
สวีท
ชอบความสวีทของเขาน่ารักเต้นอะไรอย่างนี้เวลาแบบ นึกออกปะเหมือนเจ้าหญิงเลยอะเวลาแบบ เออไปดินเนอร์ไปทานข้าวแล้วก็ เขาก็จะ ลุกขึ้นแล้วก็แบบขอมือฉันแกแล้วก็
อืม
ลุกขึ้นมาเต้นกลางแบบกลางฟลอร์นะแล้วทุกคนก็ นั่งมองอะไรเงี้ยเออแต่เราก็จะเขินๆนิดนึงด้วยความเราเป็น Asian เราก็ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้
ไม่เคยเกิดขึ้นกับกูเลยเรื่องโรแมนติกอะ ไม่กูเป็นคนโรแมนติกมากแต่ไม่เคยมีใครทำให้กูเลย
อุ้ย เดี๋ยวก็มีสักวัน one day <laughs> นั่นแหละชอบ
อืม
เรื่องไอ้นี่หรอเรื่องสายเปย์หรอเขาก็ไม่ได้ให้เราจ่ายแต่เขาก็ไม่ได้เปย์ขนาดนั้นเออแต่ถามว่าเราเปย์เขาไหมในช่วงที่เป็นวันเกิดเขาหรือแบบเป็นโอกาสดีๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวมื้อนี้แบบขอจ่ายนะขอเลี้ยงอะไรอย่างงี้อ่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าแบบทั่วไปดินเนอร์ทั่วไปเขาก็จ่ายอะไรเงี้ยเออส่วนมากถ้าไม่เกิน3,000เราก็จ่ายแต่ถ้าเกินก็ <laughs>
3,000 บาท
you จ่ายแล้วกันนะ <laughs> อะไรอย่างงี้
3,000 บาท อืม
3,000 บาทนะคะไม่ใช่3,000 ดอลลาร์
อืม
ประมาณนั้นค่ะแล้ว you อะ
ไม่ลืมเลยล่าสุดไม่มีวันลืมไม่ได้เกลียดแต่ว่าจะเป็นสิ่งที่จำไปตลอดว่าถ้าเจอแบบเนี้ยก็จะไม่เอาอีกแล้วก็เดทกับชาติหนึ่ง แถวแบบอเมริกาใต้ไม่ขอเอ่ยไม่ขอเอ่ยว่าประเทศใดเดทเขาไม่ได้เรียกว่าเดทอะเขาเรียกว่าแบบ
แถบใต้
hang out อะไม่รู้อะไม่สามารถแบบไม่สามารถเรียกอะไรได้เลยเพราะว่าไม่รู้ว่าคือเป็นอะไรกันแล้วแบบ
ความสัมพันธ์ในโลกนี้มัน108 ความสัมพันธ์อะ
เกือบ เออมันลอยพูดไม่ได้
แต่มัน complicate ใช่ไหม
แต่มัน complicate แล้วก็แบบแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแต่ว่าต้องบอกว่าที่ไม่ลืมเลยเพราะว่า เขาทำให้เราอะได้รู้ว่าแบบความสัมพันธ์แบบไหนอะที่เราจะเอาไว้ในชีวิตและความสัมพันธ์แบบไหนที่เราจะไม่เอาไว้ในชีวิตเขาทำให้เรารู้ว่า ต่อไปข้างหน้าเราต้องการคนแบบไหนที่มาอยู่ในชีวิตและเราต้องการโดน treat แบบไหนและเราต้องทำยังไงให้เราได้แบบโดน treat
deserve อืม
deserve to be treated right แบบมากๆ เพราะบางทีอะจากกับคนเนี้ยก็มีคำถามว่า what I did to you to deserve to be treated like this all the time แบบเป็นคำถาม all the time แต่ว่าพอหลุดออกมา ก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ได้เจอคนใหม่ แต่ไม่ได้เจอจากแอปนะจ๊ะเจอแบบเพื่อนของเพื่อน แต่ก็ยังไม่รู้ค่ะในอนาคตเราก็เพิ่งรู้จักกันไงมันก็ต้อง
เอาสรุปประเทศอะไรอ่ะ
take time ไม่บอกอ่ะข้อต่อไปคิดว่าการเดทแบบแอปกับชีวิตจริงอะ อันไหนแบบดีกว่ากัน ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
หมายถึงว่าเจอในแอปกับเจอกันแบบ face to face ใช่ไหม
เจอในแอปกับเจอในชีวิต จริงเออ face to face
เออ อันไหนดีกว่ากันหรอมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เพราะสุดท้ายอ่ะมันก็ต้องมาเจอกันอยู่ดีแต่มันอยู่ที่ว่า
อืม อืม อืม
คือเราเจอกันในแอปอะเรา มันเจอแบบหลากหลายเชื้อชาติอะนึกออกปะ
เลือกได้อ่ะ
มันอารมณ์เหมือนแบบว่า
เออ
คือ you เข้าใจปะในแอปอะมัน looking for อะไรก็ไม่รู้อะบางคนมันก็แบบ
อืม
for fun for friend with benefit for one night stand for serious relationship คือเราไม่รู้ไงแต่อย่างที่มีนาบอกว่าโอเคเรา
อืม
match กันวันนี้เราออกไปเจอกันเลยเพื่อที่จะได้รู้ว่า
เราต้องการอะไร
เออเราแบบเรา way เดียวกันไหมอ่ะเออประมาณนั้น
อืม
เราก็จะได้ take time ด้วยกันได้เนาะอันนี้สำหรับเจอในแอปนะแต่ถ้า เราเจอกัน in person อะเรารู้สึกว่า มันก็ดีระดับหนึ่งนะแต่เราว่ามันขึ้นอยู่กับ
อืม
สถานที่ด้วยปะว่าเราเจอกันที่ไหนเนาะ
อืม อืม
แบบ you จะไปคาดหวัง เพื่อจะหาสามีในผับอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้ก็ มันก็เป็นไปได้นะแต่สำหรับเราเราไม่ได้เราไปผับแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะไปหาสามีอะจะไปหาแบบพ่อของลูกอะเออเราแค่รู้สึกว่าเราก็ไปเที่ยวไป enjoy ซึ่งเราคิดว่าผู้ชายก็น่าจะมาแนวนี้เหมือนกันอะเขาคงไม่ได้อยากมาหาแบบแม่ของลูกในผับอะไรเงี้ยแต่มันก็เกิดขึ้นได้ไงเราอะมีเพื่อนสามคนนะสามคู่อะที่
อืม
match กันในแอปหาคู่แล้วแบบออฟอาจจะแต่งงานกันหมดเลยอะเออแบบคือมันเป็นไปได้ไงแต่แค่มันไม่ได้เกิดกับเราสองคน
อืม
<laughs> เออเราว่าทั้งคู่แบบเหมือนกันทั้งในแอปแล้วก็ทั้งแบบ เจอกัน เจอกันทีหลังอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็เจอกันอยู่ดีอะเรา
อืม
ก็เรียนรู้กันอยู่ดีอะอืมอยู่ว่าไงอะ
ไม่จะไม่เล่นแอปอีกแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าคนที่เจอในชีวิตจริงอะมันรู้สึก ดีอะแบบมันจริงอะมันจริงมันแบบ
มันจริงกว่าใช่ไหม
มันเป็นเขาเรียกอะไรอะคือตอนนี้ก็ไม่รู้หรอกนะอะไรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เหนื่อยอะมันไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องคิดว่าจะอยู่ใครวันนี้เธอจะทำอะไรมันไม่ต้องมีความคิดแบบ
อืม
ทำไมนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออหรือว่าไม่หรอกมันอาจจะเป็นที่ประสบการณ์เราที่เราเจอคนที่เขาแบบ ไม่ได้อยากจะจริงจังเท่าไหร่แต่ก็ไม่อยากจะปล่อยเราไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ พูดยากไงแต่ว่า เออแต่ชอบคนที่เจอกันแบบมากกว่าแล้วยิ่งแบบเป็น circle of friend นี่คือแบบ รู้สึกว่าเออเราว่าสำหรับเราอะเราว่า work สุดเพราะเราชอบคนที่แบบเป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยมา
พัฒนาความสัมพันธ์
พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะมันสบายใจอะ เป็นตัวเองได้เต็มที่
จริง
ไม่เคย fake เลย
ใช
ตั้งแต่เจ่อกันวันแรกวินาทีแรก
เออเราก็จะอยู่กับคนที่เราสบายใจที่สุดเนาะ
วันนี้นะคะก็มาแชร์ประสบการณ์ประมาณเท่านี้ก็แบบเพราะว่าเล่นแอปมาเยอะมากแล้วก็เล่นที่อเมริกาก็คือสนุกดีเพราะว่าเอาจริงๆนะ การเล่นแอปอะไรอย่างเงี้ย เล่นกับฝรั่งอะฝึกภาษาเด้อภาษาอังกฤษอะ
เออฝึกนะฝึกจริง
ที่เราเคยพูดไปในคลิปแบบทำยังไงภาษาอังกฤษดีอะพวกเราอะเล่นแอปอะ แล้วเราก็ได้ภาษาอังกฤษดีขึ้นนะบางคนอะเขาก็มาช่วยเรานะว่าแบบพูดแบบนี้สิพูดแบบนั้นสินึกออกปะ
อืม ใช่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 จริง
มันทำให้แบบแล้วเราก็เรียนรู้ศัพท์มากขึ้นด้วยมันก็เป็นอีกเวนึงในการที่ทำให้ภาษาเราดีขึ้นนะ
ซึ่งการออกไปเจอกันก็ดีเนาะเราจะได้กล้าพูด
แล้วก็ เราก็กล้าพูดเพราะว่าบางทีถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยบางทีเราก็อยู่คนไทยไงถ้าเราไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้ภาษาสักที
อืม อืม
นะคะแล้วก็ไม่ต้องคิดมากหรอกการเล่นแอปก็ไม่ใช่ไม่ดีก็ดีมันก็แล้วแต่คนมันแล้วแต่คนชอบนะคะก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนนะจ๊ะก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็แชร์มาจุกๆแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็จุกอกเหมือนกัน
ดีเลยแหละ นะจ๊ะ
<laughs> พูดถึงมันก็จุกอกทุกทีโอเคงั้นเดี๋ยวนี้ไปก่อนนะคะเราเจอกันใหม่แล้วถ้าเกิดใครอยากให้พี่พามาก็บอกอีกนะคะพี่พานี่คือรอบรู้เรื่องความรักเป็นกูรูได้เพราะว่าเดทมาแล้ว7ย่านน้ำโดนมาแล้วโดนมันหมดแล้วทุกอย่าง
โอ้ย โดนมาหมดแล้ว
โดนหมดแล้วทุกอย่าง
ว่าเดี๋ยวเขารู้หมดเข้าใจผิด
ก็คิดเอา
โดนโดนชวนไปเดท
ก็วันนี้ไปประมาณนี้เนอะแล้วถ้าใครยังไม่ subscribe อย่าลืม subscribe ช่องอะไร
<laughs> meenamalist ค่ะ
เราเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย